สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับนิยายวายจีนแปลไทยที่มีชื่อเรื่องว่าตัวละครเอกพยายามจะจุดๆๆฆ่าทุกวัน เรื่องราวอันนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 2 เล่มจบค่ะ ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่อ่านเรื่องนี้จบเนี่ยนะคะ มีแต่รอยยิ้มประทับอยู่บนใบหน้าเลยค่ะ ถ้าถามว่ายิ้มให้กับอะไรก็แน่นอนค่ะ ยิ้มให้แก่ความคลั่งรักของคนทั้งสองค่ะ ส่วนเขาจะคลั่งรักกันขนาดไหนนั้น ไปค่ะ ไปฟังสปอยกันเลย เรื่องราวความคลั่งรักของคนทั้งสองเนี่ยนะคะ มันเริ่มต้นขึ้นตอนที่ฉู่อวี๋นั่งอ่านนิยายอยู่ดีๆ ลืมตาขึ้นมาอีกที กลับกลายเป็นว่าเมื่อลืมตาอยู่ในนิยายต้นฉบับที่ตัวเองกำลังอ่านอยู่ แถมตอนเข้ามาในนิยายเรื่องนี้ มาเป็นใครไม่เป็น ดันมาเป็นตัวร้ายของเรื่อง ที่ในตอนจบเนี่ยโดนพระเอกของเรื่องเนี่ยฆ่าตายซะอย่างนั้น แถมเรื่องปวดหัวยังมากขึ้น เมื่อระบบบอกว่าต้องทำคะแนนให้ถึงจุดหนึ่งถึงจะกลับไปใช้ชีวิตในโลกปัจจุบันได้ ตายละกว่าจะถึงจุดนั้นเนี่ยเขาจะต้องใช้ชีวิตยังไงเพื่อให้รอดพ้นไม่ถูกฆ่าตายไปได้ ฉู่อวี๋ของเราเนี่ยนะคะ ก็เลยตัดสินใจแล้วว่าเขาจะไม่เป็นตัวร้ายของเรื่อง จะใช้วิธีเกาะขาพระเอกไปเรื่อยๆ เพื่อให้พระเอกเนี่ยเห็นความดีความชอบแล้วก็ตัดสินใจปกป้องเขาแทนค่ะ จะมีโชคที่ยังดีหน่อย ก็ตอนที่ว่าตอนที่เขาโผล่มาเนี่ยเขายังเป็นเพียงแค่ศิษย์พี่ที่พอพระเอกเซียซีของเราเนี่ยนะคะ ไม่ได้ถึงกับเกลียด แค่ไม่พอใจนิดหน่อยที่ชอบโดนศิษย์พี่อย่างเขาเนี่ยแกล้ง พี่ฉูของเราก็เลยถือโอกาสทำความดีตั้งแต่แรกที่เจอหน้า ช่วยพ่อพระเอกเซี่ย ฟื้นฟูกำลังวังชาของตัวเอง ปรับพลังในร่างกายทำให้ในที่สุดโกสามารถฝึกวิทยายุทธในสิ่งที่ไม่เคยฝึกได้ค่ะ ตอนแรกที่พ่อพระเอกของเราโดนช่วยเนี่ย ต้องบอกเลยว่าเขาอะก็ไม่ค่อยเชื่อมั่นเท่าไหร่หรอก ว่าศิษย์พี่ที่ร้ายกับเขามาตลอด อยู่ๆจะมาเป็นศิษย์พี่ผู้ใจดีของเขาได้อย่างไรกัน ก็เลยมีความไม่ไว้วางใจกันเกิดขึ้น ช่วงไม่ไว้วางใจเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าพี่ฉูของเราเนี่ยต้องเสียทั้งเหงื่อต้องยอมเจ็บตัวเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจค่ะ แต่แล้วความดีกับความจริงใจที่พี่ฉูของเรามีให้แก่น้องเซีย ก็ทำให้ในที่สุดแล้วน้องเซียก็ตัดสินใจเปิดใจยอมรับและยอมให้พี่ฉูของเราเนี่ยมาเป็นศิษย์พี่ของตัวเอง เรื่องราวทั้งหมดก็ควรเป็นไปได้ด้วยดี ไหนๆพระเอกก็เชื่อใจตัวร้ายอย่างเขาแล้ว แต่กลายเป็นว่า บทละครที่ควรจะเกิดขึ้นอีกหลายปีข้างหน้ากลับเกิดในตอนนี้ ตอนที่พ่อพระเอกยังไม่สามารถสำเร็จเป็นผู้มีวิทยายุทธสูงสุดได้ทำให้พี่ชูของเราเนี่ยเกาะขาพ่อพระเอกเฉยๆไม่ได้ต้องกลายเป็นคนไปออกต่อสู้กับพวกฝั่งมารพ่อพระเอกน้องเซี่ยของเราที่โดนพี่ฉูปกป้องมาตลอดการต่อสู้ณตอนนี้นอกจากความเคารพแล้วเขาก็เลยมีใจให้แก่พี่ฉูของเราด้วยค่ะและแน่นอนค่ะพอพ่อพระเอกของเราเนี่ยเขาเริ่มมีใจให้กับพี่ฉูเขาก็เริ่มรู้สึกที่อยากจะใกล้ชิดชิดใกล้ พี่ฉูของเราให้มากขึ้นเรียกได้ว่าตอดนิดตอดหน่อยกอดนิดกอดหน่อยได้นิดได้หน่อยก็เอาค่ะแถมยังเนียนถึงขนาดขั้นที่ว่าพี่ฉูของเราเนี่ยไม่รู้ตัวเลยสักนิดว่ากำลังโดนพ่อพระเอกเนี่ยแอบแตะอ่างอยู่ก็เรียกได้ว่าตกหลุมรักศิษย์พี่ตัวเองเข้าไปเต็มๆแต่ศิษย์พี่ของเราเนี่ยนะคะก็ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยไม่รู้เลยว่าที่น้องเซี่ยมาป้วนเปี้ยนเนี่ยเพราะหลงรักคิดแค่ว่าเป็นเด็กที่ต้องการความรักน่ะ พี่ฉูของเราก็เลยดูแลพ่อพระเอกเป็นอย่างดีเอาใจสารพัดแต่ก็เริ่มตังหงิดนิดหน่อย ก็ไอ้นิยายเรื่องเนี้ยมันเป็นนิยายที่ว่าพ่อพระเอกเนี่ยมีฮาเลมเป็นของตัวเองเลยนะแต่ไฉนอยู่ๆเนื้อเรื่องปัจจุบันพ่อพระเอกเล่นไม่ชายตามองหญิงใดเอาแต่ตัวติดอยู่กับเขาอยู่นั่นแหละพี่ฉูของเราก็เลยตัดสินใจที่จะเริ่มสอนเกี่ยวกับรสเพศให้กับพระเอกด้วยการซื้อหนังสือให้กับพระเอกอ่านโดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าในอนาคตข้างหน้าไอ้หนังสือเล่มนั้นเนี่ยจะย้อนกลับสอนมาโดนที่ตัวเองเพราะหนังสือกามสูตรเล่มนั้นน่ะพอพระเอกของเราเนี่ยเขาอ่านทุกหน้าอ่านละเอียดอ่านยับอ่านไม่เว้นเลยแหละการต่อสู้กับฝ่ายมารที่ดุเดือดทำให้ในวันหนึ่งพี่ฉูของเราเนี่ยก็พลาดท่าแม้จะอ่านเนื้อเรื่องมาแล้วก็เถอะ พี่ฉูต้องติดอยู่ในสุสานเป็นมากกว่า10ปี โดยที่10ปีนั้นเนี่ยเขาเพิ่งมารู้ตอนที่ออกจากสุสานได้ว่าน้องเซี่ยของเราเนี่ยนะคะนั่งเฝ้าอยู่หน้าสุสานไม่พูดกับใครเป็นแรมปีเลยทีเดียว พอเลิกนั่งเฝ้าเสร็จปุ๊บก็ไล่ฆ่าเหล่ามารจนคนเนี่ยตังหวาดกลัวพ่อเพจของเรากันไปทั่วและเมื่อได้รับรู้เรื่องราวเหล่านี้ความรู้สึกแปลกๆในใจของพี่ฉูของเราก็เริ่มเกิดขึ้นค่ะแม้เขาจะปฏิเสธมาตลอดแต่แล้วในที่สุดพี่ฉูของเราก็ต้องยอมรับกับใจตัวเองว่าตัวเองนั้นเนี่ยแท้จริงก็มีใจให้กับ ศิษย์น้องของตัวเองเช่นกันและในช่วงเวลาที่ยอมรับกับใจตัวเองเนี่ยแหละค่ะเป็นช่วงเวลาที่ศิษย์น้องเนี่ยก็มาสารภาพรักทันทีและเมื่อน้องเซี่ยของเราได้รู้ว่าเอ้าใจเราตรงกันนี่เธอ นั่นแหละค่ะ ก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้พี่ชูเนี่ยนอนกุมขมับอยู่ทุกคืน ก็พอพระเอกเนี่ยเอะอะก็มุดเข้าผ้าห่มอย่างเดียวเลย เอาละสิ คราวนี้ก็มาถึงทางเลือกแล้วนะ ว่าเขาเนี่ย จะใช้ชีวิตอยู่ในนิยายต่อกับพ่อพระเอก หรือว่าจะกลับไปยังโลกเดิม แน่นอนค่ะว่าพี่ชูของเราเนี่ยทิ้งพ่อพระเอกของเราให้อยู่ในโลกนิยายเพียงลำพังไม่ลง แหมแค่เขาหายไป10 ปี พ่อพระเอกยังเจ็บช้ำขนาดนั้น ถ้าเขาตัดสินใจกลับไปเฮ้อไม่อยากจะคิดเลยว่าน้องเซียของเราเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง ที่สำคัญในโลกปัจจุบันที่เขาอยู่ ก็ไม่ได้มีใครรักเขาเท่าที่พ่อพระเอกรักเขานั่นเอง พี่ฉูของเราก็เลยตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่ในนิยายและยอมเปิดใจรับรักศิษย์น้องของตนกำลังใจมาเต็มอย่างนี้ พ่อพระเอกของเราก็เลยออกโรงต่อสู้กับชาวมารเรียกได้ว่าล้มล้างไม่เหลือซาก ยุทธจักรที่เคยวุ่นวายก็เลยมาสงบสุขได้ในที่สุดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวโดยสรุปของเรื่องตัวละครเอกพยายามจะจุดๆๆฆ่าทุกวันนะคะ ในแต่ภารกิจที่เขาเนี่ยไปต่อสู้กับมารเนี่ย โอ้โห ต้องเห็นถึงการบรรยายความเก่งของทั้งพระเอกแล้วก็พี่ชูของเราเลยค่ะ สำหรับใครชอบความหวานแล้วก็มีการต่อสู้นิดๆนะคะ เรื่องนี้ไม่ควรพลาดเลยค่ะ เก็บเข้าชั้นกันได้เลย คลิปนี้ก็ต้องไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็สุขสันต์วันสงกรานต์ทุกคนค่ะ ไปแล้วค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย